ทานกับคนยากไร้หน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนพิการหน่อยนะจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากไร้หน่อยจ้า ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ด้วยจ้า
น่าสงสารจัง เดี๋ยวจัดให้
ขอบใจจ้า
อ้าวป้า มีขานี่
น้อยนางเด็กบ้า
ตาก็ไม่ได้บอดนี่ แล้วใส่แว่นทำไมอ่ะป้า
ใครป้าแกฮะ
ก็ป้านั่นแหละจะใครล่ะ
ไปไกลๆนะอีเด็กบ้าเสียเวลาทำมาหากินหมด
อุ๊ย เงินเยอะจัง หนูขอนะป้า
เฮ้ยเงินฉันอีเด็กบ้าเอาเงินฉันคืนมานะเว้ยไอพ่อแม่ไม่สั่งสอนเว้ย อีเด็กบ้าเอาเงินคืนมา มานี่เลยมานี่เลยหืมอีเด็กเหลือหอเอาเงินฉันคืนมาเลยนะท่าทางแกเนี่ยก็ดูมีฐานะนะแกมาขโมยเงินฉันทำไมฮะอีเด็กเหลือหอ
ก็เพราะว่าป้าเป็นพวกมิจฉาชีพไง เงินเนี่ยป้าก็ไปขโมยเขามาเหมือนกันนั่นแหละ
มิจฉาชีพอะไรฮะพวกนั้นน่ะมันโง่ให้ฉันเองต่างหาก
ก็ป้าแกล้งพิการ คนอื่นเขาก็สงสารนะสิ หนูจะแจ้งตำรวจ ป้าไม่รอดแน่
เดี๋ยวแกก็รู้ว่าตำรวจเนี่ยจะจับใคร มานี่เลย นี่ ทีเนี้ยใครเขาจะเชื่อฮะว่าฉันเนี่ยแกล้งเป็นขอทาน <laughs> แล้วฉันน่ะก็แจ้งตำรวจก่อนแกแล้วด้วย นั่นไงตำรวจมาพอดีเลย คุณตำรวจคะทางนี้ค่ะ
สวัสดีครับ คุณใช่ไหมครับที่โทรแจ้งว่าถูกขโมยเงิน
ใช่ค่ะ เด็กคนนี้แหละค่ะ วิ่งราวขโมยเงินฉันไป
ไม่ใช่นะคะ
ถ้าเกิดว่าคุณตำรวจไม่เชื่อเนี่ย ก็ค้นตัวดูสิคะ
งั้นลุงต้องขอค้นตัวหนูนะ นี่เงินของคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะคะ ป้าคนนี้เขาโกหก
คุณตำรวจดูสิคะ เด็กอายุแค่เนี้ย ยังกล้าโกหกขนาดนี้ นี่หนูจ๊ะ หนูจะบอกว่า พ่อแม่หนูเนี่ย ให้พกเงินปึกใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอจ๊ะ
นี่หนูเดี๋ยวลุงต้องพาหนูไปโรงพักนะ
ไม่เอาอะหนูไม่ไป หนูไม่ไป หนูไม่ไป
ปล่อยเด็กคนนั้นเดี๋ยวนี้นะคะ
เดี๋ยวนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
ใช่ เป็นใคร มายุ่งทำไม
ฉันก็มาเป็นพยานว่าเด็กคนนี้บริสุทธิ์ไงคะ
<laughs> พยานเหรอ ตาบอดแบบเนี้ย จะไปรู้เรื่องอะไรฮะ
ใช่ครับ คุณอย่าพูดมั่วซั่วนะครับเพราะการพูดเท็จเนี่ยมีความผิดนะครับ
ฉันพูดจริงค่ะ และฉันก็ไม่ได้ตาบอด เด็กผู้หญิงคนนี้ก็เป็นน้องสาวฉันเอง
นี่มันเรื่องอะไรกันครับเนี่ย ผมงงหมดแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง
พี่แพท ดูคุณยายคนนั้นสิ
ทำบุญทำทานกับคนยากจนหน่อยนะคะ ทำบุญทำทานค่ะ
น่าสงสารคุณยายจัง ลูกหลานไปไหนหมดเนี่ย ทำไมปล่อยให้ยายมานั่งขอทานแบบนี้
ขอเงินหน่อยดิ
กี่บาท เฮ้ย ชิต้า จะเอาไปเยอะแยะเลยขนาดนั้น นี่ เป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะ อย่าหาใช้เงินเกินตัวสิ ถึงบ้านเราจะรวย แต่พี่ก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราใช้เงินแบบนี้นะ
หนูไม่ได้จะเอาไปใช้เอง
อ้าว
หนูจะเอาไปให้คุณยายคนนั้นต่างหาก
ทำบุญทำทานกับคนแก่หน่อยนะคะ บุญทำทานค่ะ
นี่ค่ะหนูให้
ทำบุญทำทานกับคนแก่หน่อยนะคะ ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญทำทานค่ะ
ไปกันเถอะค่ะ หนูหิวแล้ว
จ้ายายตัวแสบ ไป
นี่อีแก่คิดจะมาแย่งที่ทำมาหากินฉันเหรอฮะ
เปล่านะ ยายก็นั่งตั้งนานแล้ว
ไปเลยไปที่อื่นเลยตรงนี้ที่ของฉัน ไปเลย เฮ้ย
เอาเงินฉันมานะทำไมเอาเงินฉันมานะ
โอ๊ยไป
ทำไมต้องทำกับคนแก่ขนาดนี้
โอ๊ยไปอีป้าเงินเนี่ยถือว่าฉันขอกันแล้วกันเป็นค่าที่ที่แกมานั่งตรงนี้ไง
ทำไมทำกับคนแก่ขนาดนี้ ไม่กลัวบาปกรรมหรือไง
บาปกรรมหน้าตามเป็นยังไงฮะป้าเคยเห็นเหรอ อีป้าไม่ต้องมาพูดมากเลยยังไงก็ขอทานเหมือนกันเหรอวะไปไปไกลๆเลยฉันจะนั่งตรงนี้ ยังพูดหรือยังไม่รู้อีกไปสิแกไปที่อื่นไป ไปเลย ทำบุญทำทานกับคนยากไร้ด้วยจ้า ทำบุญทำทานกับคนพิการตาบอดด้วยนะจ๊ะ
พี่แพทเราจะทำยังไงกันดี หนูสงสารคุณยาย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่จะวางแผนจัดการยายป้านี่เอง แต่ว่า ชีต้าต้องช่วยพี่นะ
จัดไป
ทำบุญทำทานกับคนพิการหน่อยจ้า
ชีต้า พร้อมนะ
พร้อมมากจ้า
ลุย โอเค
นี่เป็นเรื่องจริงเหรอครับ
จริงค่ะ แล้วเงินนี้ก็ไม่ใช่เงินของผู้หญิงคนนี้ด้วย แต่เป็นเงินของฉันกับน้องสาว ที่ตั้งใจจะเอาไปให้คุณยายอีกคนต่างหาก
ใช่ค่ะคุณตำรวจ จับคุณป้าคนนี้ไปเลยค่ะ
พูดปากเปล่าอ่ะก็พูดได้สิหลักฐานก็ไม่เห็นจะมีเลย
หลักฐานเหรอ
ไหนล่ะหลักฐาน
ชิต้า จัดการ
จัดให้
เฮ้ยทำอะไรอ่ะไอเด็กบ้าหยุดนะเว้ยเฮ้ยบอกให้หยุดไง เฮ้ย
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 หยุดนะคุณ
ปล่อยคุณตำรวจ
หยุด
เฮ้ย
จำไว้ แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก
ทำไมฉันทำผิดตรงไหนอะขอทานอะก็มีเต็มบ้านเต็มเมืองฉันก็แค่เอาตัวรอดแค่นั้นเองผิดตรงไหน
ก็ผิดที่คุณมีมือมีเท้าครบสามสิบสองแต่คุณกลับหลอกคนอื่นแถมยังเอาความสงสารคนอื่นมาหากินไง แล้วที่คุณไปขโมยเงินคุณยายที่น่าสงสารอีกแบบเนี้ยเรียกว่าคุณไม่ผิดเหรอ
ก็พวกคุณอะมันมีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วนี่ก็พูดได้อะสิ
จะจนหรือจะรวยมันไม่เกี่ยวนะคะ คนดีๆเขาไม่ทำเรื่องแบบป้าหรอก
อายไหมที่ต้องให้เด็กมาสอนเนี่ย เอาตัวไปเลยค่ะคุณตำรวจ
หยุด
คุณตำรวจฉันไม่ไป
หยุด ยังไงขอเชิญคุณสองคนให้ปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักด้วยนะครับ อยู่เฉยๆครับ หนู ลุงขอโทษหนูด้วยนะที่เข้าใจผิดอ่ะ อ่ะนี่จ้ะเงินหนู
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่โกรธ
อุ้ย
ส่วนคุณไปโรงพัก
ไม่ไปฉันไม่ไปคุณตำรวจฉันบอกให้ปล่อยไงปล่อยบอกให้ปล่อยโอ๊ย
ไป เดินครับ ไป ไป
พี่แพท
ว่าไง
ก่อนที่เราจะไปโรงพัก หนูขอไปที่ที่หนึ่งก่อนได้ไหมคะ
ไปไหน
คุณยายคะ
อ้าวยายหนูใจดีคนนั้นนั่นเอง
แล้วนี่คุณยายเก็บขวดขายด้วยเหรอคะ
จ้า วันไหนเหนื่อยๆก็นั่งขอเศษเงินเขา
โถคุณยาย
เงินที่ยายหนูให้มา โดนเขาขโมยไปแล้วลูก ยายขอโทษด้วยนะ
หนูกับพี่สาวไปทวงเงินคืนมาได้แล้วล่ะค่ะยาย คุณยายรับไปสิคะ
หนูไปทวงยังไงเหรอลูก
เรื่องนั้นมันยาวค่ะคุณยาย เอาเป็นว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครมารังแกคุณยายแล้วนะคะ
คุณยายเก็บเงินนี่ไว้นะคะ คุณยายจะได้ไม่ต้องมานั่งร้อนๆแบบนี้อีก
เจริญเจริญนะลูก
ถ้างั้นเดี๋ยวพวกหนูสองคนต้องไปแล้วนะคะ มีธุระไปทำต่อ
บ๊ายบายนะคะคุณยาย
ไป
ลูกค้าแน่นขนาดเนี้ยถึงว่าละสิคะป้าแกเลยไม่ยอมย้ายออก
ก็แค่ร้านส้มตำธรรมดาธรรมดาร้านส้มตำเนี้ยมีอะไรดี
ฉันขอแซ่บๆเลยนะจ๊ะป้า
จ้ะ
ของฉันขอเผ็ดๆนะจ๊ะป้า
เดี๋ยวก่อนของเองอะยังไม่ถึงคิวรอก่อนเดี๋ยวข้าสับสน
จ้าสำหรับป้าเนี่ยฉันรอได้อยู่แล้ว
จ้ะ
โหลูกค้าแน่นขนาดเนี้ยถึงว่าละสิคะป้าแกเลยไม่ยอมย้ายออกอะ
ก็แค่ร้านส้มตำธรรมดาธรรมดาถึงปิดไปลูกค้าก็ไปหากินที่อื่นได้อยู่ดี
แต่คุณอุ้ยแน่ใจนะคะว่าจะให้ป้าแกน่ะย้ายออกจริงๆดูจากลูกค้าแล้วเนี่ยเป็นฉันฉันเสียดายแย่เลยนะคะ
ทำไงได้ล่ะครับก็นั่นน่ะเป็นตึกของผมถ้าไม่ให้ป้าแกออกอ่ะผมก็ขายตึกไม่ได้สิครับ
โอเคค่ะ
แต่จะว่าไปเนี่ยผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าร้านส้มตำเนี้ยมีอะไรดีถึงมีลูกค้าต่อคิวยาวเหยียดขนาดนี้
ป้าแกคงตำอร่อยแล้วมั้งคะ
แต่ที่ผมเห็นเนี่ยป้าแกขายของธรรมดาธรรมดานะครับแต่ก็ช่างเถอะยังไงเนี่ยผมก็ต้องคุยกับป้าให้ออกให้ได้ไปครับ
เออขอโทษค่ะเออพี่จ๊ะฉันขอตังค์หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เฮ้ยอะไรวะไปไกลนี้เหม็นน่ะ
นะจ๊ะพี่ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีนะจ๊ะคือฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยอะพี่ฉันขอแล้วนะ
ขอเหรอได้เอาไปคนอย่างแกเนี่ยเหมาะกับกินเศษอาหารเหลือๆแบบนี้แหละ
เอามา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรของป้าเนี่ย
ออกไป
อะไรเนี่ยป้าจะมาไล่ลูกค้าเนี่ยนะ
เอาเงินค่าส้มตำเองคืนไปร้านค้าไม่ต้อนรับลูกค้าอย่างเอง
อะไรของป้าเนี่ยจู่ๆจะมาไล่ลูกค้าออกนี่ป้าบ้าไปแล้วเหรอ
เองนั่นแหละถ้าเองยังไม่เห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองก็ออกไปจากร้านค้าส้มตำร้านค้าน่ะรับแต่คนนิสัยดี
โถ่เว้ย ไปก็ได้วะ เก่งแค่ร้านส้มตำเนี่ยมีตั้งเยอะตั้งแยะฉันไปกินร้านอื่นก็ได้ มองอะไรวะ
พูดอย่างเงี้ยจะวัดปะล่ะจะวัดก็เข้ามาดิ
โถ่เว้ยฉันไม่กลัวหรอกแต่วันเนี้ยฉันไม่ว่างฝากไว้ก่อนนะมึง
หิวเหรอ ไปต่อแถวไปลูกป่ะ
แต่ฉันไม่มีตังค์นะจ๊ะป้า
เถอะนะไปต่อแถวอ่ะไปต่อแถว
เออจะมาต่อคิวเหรอครับ ด้านนี้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ
ขอโทษนะที่ให้รอทุกๆคน
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้าอย่างป้าเนี่ยนานแค่ไหนก็จะรอจ้ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ครกนี้สั่งว่ายังไงนะ
เอาแซ่บๆจ้ะป้า
เออแซ่บๆจ้ะ
เข้าใจแล้วล่ะค่ะว่าทำไมร้านป้าแกเนี่ยลูกค้าถึงได้เยอะขนาดนี้ แล้วคุณอุ้ยมาต่อแถวทำไมคะเนี่ย
ผมแค่อยากลองส้มตำป้าแกสักหน่อยเนี่ย
อันนี้จ้าขอบใจนะเดี๋ยววันหลังมาสั่งอีกนะ อ่ะ เอาไปกินนะไม่มีตังค์ไม่เป็นไร จะเอาข้าวเหนียวเพิ่มไหม
อืมไม่เป็นไรจ้ะป้า
อยากได้อะไรเพิ่มไหมเอาส้มตำไหมเดี๋ยวป้าตำให้
พอแล้วจ้ะ ป้าเก็บไว้ถ่ายคนอื่นเถอะจ้ะหนูเกรงใจ
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจ ไปไปนั่งเดี๋ยวป้าทำให้ลูกค้าข้างหลังก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวป้าทำให้เองไป
แต่ว่า
เออไปนั่งไปเลยไปเลย รับอะไรดีจ๊ะ
มีอะไรอร่อยบ้างครับ ผมเอาหมดเลย
งั้นไปนั่งเลยนะคะเดี๋ยวป้าจัดการให้
ครับ
จ้ะ นี่จ้ะ ครบแล้วนะทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
นางหนูของเองก็เสร็จแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะป้า ไว้ฉันมีตังค์เนี่ย ฉันจะมาจ่ายคืนนะจ๊ะ
โอ้ยไม่ต้องหรอก ถ้าเองมีตังค์น่ะ เองก็เอาไว้ซื้อของจำเป็นเถอะ เองเป็นผู้หญิงอ่ะคงจะลำบากน่าดูสิท่า
ทำไมป้าถึงใจดีกับฉันจังล่ะจ๊ะ ทั้งๆที่คนอื่นก็พากันรังเกียจฉันอะ
ทำไมป้าต้องไม่ดีกับเองด้วยล่ะ แค่เนี้ย ชีวิตเองก็เจออะไรมามากพอแล้ว แล้วถ้าวันหลังเองหิวอ่ะ เองก็มากินร้านป้าได้เสมอนะ
แล้วป้าไม่ขาดทุนเหรอจ๊ะ
โอ้ยขาดทุนอะไร แค่ได้ช่วยเหลือคนน่ะ ป้าก็ถือว่ากำไรแล้วล่ะ
อืม
คุณอุ้ย โอเคไหมคะ
เป็นอะไรพ่อหนุ่มไม่อร่อยเหรอ
อ่ะ อร่อยครับป้าแต่มันเผ็ดไปนิดนึงอ่ะ
โอ้ยทำไมไม่บอกป้าว่ากินเผ็ดไม่ได้ งั้นเดี๋ยวป้าไปตำให้ใหม่นะ
เออไม่เป็นไรครับป้า ป้าอุตส่าห์ตามมาแล้วครับไม่เป็นไรครับ
ได้ยังไงล่ะ เอ็งเสียเงินซื้อแล้วก็อยากกินของที่ถูกปาก และถ้าไม่ถูกปาก ป้าก็ไม่อยากให้ลูกค้ากินหรอก งั้นเดี๋ยวป้าไปตำครกใหม่ให้
เออ ไม่เป็นไรครับป้า ผมผิดเองครับ ที่ไม่ได้บอกป้าก่อน
ไม่ได้ คนกินเผ็ดไม่ได้น่ะ ถ้าฝืนกินไปอ่ะ ก็เดี๋ยวก็ปวดท้องปวดไส้เอาหรอก งั้นเดี๋ยวป้าใส่พริกให้เม็ดหนึ่งก็แล้วกันนะ จะได้ไม่เผ็ด
ครับ นี่ป้าใส่ใจลูกค้าขนาดนี้เลยเหรอครับ
ลูกค้าก็เหมือนลูกหลานนั่นแหละ ใครอยากให้กินของไม่ดีล่ะ
เพราะแบบนี้สินะคะ ร้านป้าเนี่ยถึงได้มีคิวยาวๆ
ป้าครับเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสี่สิบจ้ะ
ผมวางเงินไว้ที่โต๊ะนะครับป้า
จ้าจ้า
คุณอุ้ยคะ ค่าส้มตำมันสองร้อยสี่สิบบาทไม่ใช่เหรอคะ ทำไมคุณอุ้ยวางเงินให้ป้าแกตั้ง สองพันสี่ร้อย เลยล่ะคะ
ผมอยากทิปป้าแกน่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแก คนแบบป้าเนี่ยหายากนะ
แล้วเรื่องตึกล่ะคะ ฉันนึกว่าวันนี้ที่เรามาเนี่ยเพื่อที่จะคุยเรื่องตึก ให้ป้าแกย้ายออกนะคะ
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ป้าโอเคไหมครับไหวไหม
ไหวไหวป้าก็แค่วิ่งจะเอาเงินมาคืนน่ะ พ่อหนุ่มจ่ายเกินไปต้องสองพันกว่าบาท สงสัยจะฟังผิดละมั้ง
นี่ ที่ป้าวิ่งมาเนี่ย ก็เพื่อเอาเงินมาคืนผมงั้นเหรอครับ
ก็ใช่อะสิ
ป้า เงินเนี่ยผมตั้งใจให้ป้านะครับ
ฮะอะไรนะเอ็งจะบ้าหรือเปล่าเงินต้องสองพันกว่าบาทเอ็งรวยมากนักเหรอ
ผมเห็นป้าช่วยเหลือลูกค้าใส่ใจลูกค้า ผมก็เลยเอาเงินเนี่ย ให้ป้าเป็นขวัญถุงครับ
โอ้ยไม่เอาถ้าเอ็งอยากให้ป้าน่ะเอ็งเอาไปทำบุญเถอะหรือไม่งั้นเอ็งก็ไปให้คนที่ลำบากกว่าป้าก็แล้วกัน
นี่ ป้าไม่อยากได้เงินเหรอครับ
ถ้าป้าอยากได้น่ะเดี๋ยวป้าก็ขายของเองถ้าเอ็งอยากช่วยป้าน่ะเอ็งเอาไปให้คนที่ลำบากกว่าป้าเถอะบนโลกใบนี้ยังมีคนที่ลำบากกว่าป้าเยอะถ้าคนเราอ่ะมีน้ำใจและหันหน้ามาช่วยเหลือกันน่ะบนโลกใบนี้ก็น่าอยู่ขึ้นอีกเยอะเลย
ผมเข้าใจแล้วเหรอครับป้า
เอางั้นน่ะป้าไปละ เดี๋ยวลูกค้ามันจะรอ
ครับ คุณน้ำว้า ผมว่า ผมไม่ให้ป้าแกย้ายออกแล้วล่ะ
หืม จริงเหรอคะคุณอุ้ย
อืม ผมเปลี่ยนใจไม่ขายตึกแล้วผมเข้าใจแล้วล่ะครับว่า ทำไมลูกค้าถึงต่อคิวยาวเหยียดเพื่อซื้อส้มตำโดยที่ไม่บ่นสักคำ ผมว่า ไม่ใช่เป็นเพราะส้มตำอร่อยหรอกครับแต่เป็นตัวป้าเองนะครับ ความใจดีของแกเนี่ย ถึงมัดใจลูกค้า